สวัสดีเด้อจ้ะพี่น้อง มาพบกันอีกแล้วเนาะค่ะ มื้อนี้ข่อยสิมาเฮ็ดอีหยัง ข่อยสิมาเฮ็ดไก่ต้ม ไก่ต้มน้ำปลาเนาะค่ะพี่น้อง ต้มเกลือนั่นแหละ แต่ว่าเว้าว่าไก่ต้มน้ำปลา เบิ่งฟังว่าให้มันฟังดูดีนะคะ <laughs> คันให้เอาน้ำปลามาเทใส่เครื่องหม้อก็บ่ไหวเนาะค่ะ ต้มเกลือนะคะ แต่ว่าใส่น้ำปลานำเนาะ ถ้าเพื่อนๆติดตามข่อยก็สิได้เห็นเนาะค่ะ ตอนที่ข่อยกินข้าวกับไก่ต้มน้ำปลาเนาะค่ะ ก็สิได้เห็นเนาะค่ะ มื้อนี้ข่อยสิมาบอกวิธีการเฮ็ดเนาะค่ะ ว่าเฮ็ดจั่งใดเนาะจ้ะ เดี๋ยวมาเบิ่งกันเนาะค่ะ เอาน้ำใส่หม้อเนาะพี่น้อง น้ำใส่หม้อ แต่อย่าฟ้าวเปิดไฟเนาะค่ะ อย่าฟ้าวเปิดไฟ ไก่นี่ข่อย มันแช่ช่องแข็งเนาะค่ะพี่น้อง มันแช่ช่องแข็ง ข่อยก็เลยเอามาละลาย ให้มันน้ำแข็งมันละลายออกก่อน ไก่มาจากสวีเดน มันถูก ก็มีหยังดอกพี่น้อง ใส่กระเทียม ใส่ไปจั่งซี้เลย ใส่ไปทั้งเปลือกทั้งหัวเลย เพราะว่าเราบ่ได้กินน้ำ เรากินไก่เนาะค่ะ จะให้พวกเครื่องเทศเครื่องปรุงมันเข้าไปในเนื้อไก่เนาะจ้ะ ก็ในหม้อนี่เนาะค่ะ ในหม้อนี่ก็มีน้ำ มีใบมะกรูด มีข่า มีตะไคร้ ข่อยบ่มีข่า ข่อยใส่แต่ตะไคร้กับใบมะกรูด เพราะว่าข่าข่อยเบิด ตะไคร้ข่อยก็มีน้อยเดียว มีอยู่แค่นี้เอง มันเบิดพี่น้อง ก็ใส่นี่เข้าไปเนาะค่ะ ในระหว่างที่ข่อยรอให้ไก่มันละลายน้ำแข็งเนาะ ข่อยก็มาเฮ็ดน้ำปรุงมัน ว่าใส่อิหยังแหน่เนาะค่ะ อันนี้ก็ใส่เข้าไปแล้วเนาะ ก็มีหอมแดง จะเป็นหอมใหญ่ก็ได้เนาะค่ะ บ่จำกัดต้องหอมแดงหรือหอมใหญ่ ใส่เข้าไปโลด มีใส่ได้ทั้งสองหอม หอมแดง หอมใหญ่ หอมหยังก็ใส่ไป กระเทียม ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูดเนาะค่ะ แล้วก็ใส่เกลือ เกลือเม็ดเนาะจ้ะ เกลือผงก็ได้นะคะ ใส่เกลือเข้าไปหลายๆ เพราะว่ายามเฮาต้มน้ำ น้ำมันสิแห้งเนาะค่ะ น้ำมันสิแห้ง ยามเฮาเติมน้ำ เฮาสิได้บ่ต้องใส่เกลืออีก เครื่องเทศเครื่องปรุงเนาะ เครื่องเทศเครื่องปรุง ยามเนื้อไก่มันเปื่อยแล้ว มันสิซึมเข้าเนื้อ แซ่บ แซ่บแฮง สูตรวิธีของข้อยเอง นี่เนาะค่ะ ปกติข่อยสิใส่คนอร์ไก่ คนอร์ ก้อนคนอร์ไก่นำ แต่ว่ามื้อนี้บ่มีเนาะค่ะ มันเบิด ข่อยลืม ข่อยไปร้านค้าไปซื้อของ ข่อยก็ลืม ก็ใส่รสดีแทน ปกติคันมีก้อนคนอร์ไก่ ก้อนคนอร์ไก่ของฟินแลนด์แซ่บๆ ไปพี่น้อง มันเข้มข้น คันมีก้อนคนอร์ข่อยสิบ่ใส่รสดี อันนี้มันบ่มีก้อนคนอร์เนาะค่ะ ข่อยก็เลยใส่รสดีเนาะจ้ะ ใส่ให้มันหลายแหน่จักหน่อย ให้มันเข้มข้นเลย เพราะว่ามันซึมเข้าเนื้อไก่มันสิได้แซ่บพอดีเนาะค่ะ ใส่น้ำปลาไปหน่อยนะคะ เพราะว่าเราใส่เกลือหลายแล้ว ใส่น้ำปลาให้มันมีกลิ่นซื่อๆ พอได้เป็นไก่ต้มน้ำปลาเนาะค่ะ ใส่อันนี้เข้าไป ปรุงเครื่องคล้ายๆ กับแกงจืดนั่นแหละพี่น้อง คล้ายๆ กับแกงจืด แต่ว่าเฮาสิใส่ซีอิ๊วดำนำ แล้วก็ใส่น้ำตาลน้อยหนึ่งเนาะค่ะ ใส่อันนี้หลายแหน่จักหน่อยเนาะ ซอสเห็ดหอมเนาะค่ะ ข่อยว่าสิใส่หยังวะ ข่อยลืมเดี๋ยว แล้วก็ใส่ซอสดำเนาะค่ะ ซอสดำนี่ใส่ยามเราต้มไก่ออกมา มันสิเป็นเหมือน สีเหมือนพะโล้เนาะค่ะ สีสันงาม สีออกเหมือนพะโล้ เพื่อนๆ หลายคนชมข่อยว่าข่อยเก่ง ข่อยเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ เฮ็ดหยังก็เป็นเนาะ ใส่น้ำตาลหน่อยนึงเนาะค่ะ มันจะออก มันเป็นเหมือนเครื่องพะโล้ ใส่เครื่องพะโล้ไปนำหอม หลายคนชมข่อยนะคะว่าเก่งเนาะ เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เป็น ข่อยก็เรียนศึกษาเอาจากใน YouTube นะคะพี่น้อง ข่อยก็ศึกษาเอาจากใน YouTube นะคะ อยู่นี่มันเฮ็ดกับข้าวเฮ็ดอิหยังมันง่าย มันสะดวกสบาย เพราะว่ามันมีเตาเนาะ เตาไฟฟ้าเฮ็ดกับข้าว แล้วก็มีตู้อบ คือสะดวกสบายอะ เครื่องครบ อิหยังครบ อยู่บ้านข่อยยังบ่มีแบบนี้เด้อค่ะ บ้านข่อยยังจุดเตาอยู่เลย จุดเตาเฮ็ดกับข้าวเนาะจ้ะ บ่มีฮอดเตาแก๊สเด้อค่ะ จุดเตาเฮ็ดกับข้าวเอา เฮ็ดหยังแต่ละเทื่อนี่ โอ้ มันบ่ได้สะดวกสบายคืออยู่นี่นะพี่น้อง อยู่นี่มันง่าย มันมีอิหยังแบบสะดวกสบาย ของใช้ของหยังสะดวกสบายน่ะ นี่เนาะ ข่อยใส่น้ำตาล ใส่เครื่องทุกอย่างเหมือนเฮาเฮ็ดพะโล้อะ ข่อยเว้าง่ายๆ เลย ใส่เครื่องทุกอย่างเหมือนเฮาเฮ็ดพะโล้ แต่อย่าให้มันหวานหลาย ใส่น้ำตาลไปหน่อยหนึ่ง คือว่าให้มันตัดกันกับความเค็มเนาะค่ะ เข้าไปในเนื้อมันจะได้กลมกล่อมเนาะ คือว่าเอาเค็มนิดหน่อยหวานนิด เอาเค็มมากกว่าหวานหน่อยนะคะ สิใส่รากผักชีนำ
Siis minä ja Jari millä lailla me
สามีอยากกินเด้นี่ บ่ได้กินพิซซ่าแล้ว อยากกิน ถ้าเบิ่งกินไก่ก็สิกินแต่ไก่ละบาดทีนี้ ใส่รากผักชีไปนำ
Syödään, juodaan, saunotaan. Kaikki on taas hyvin.
ก็ใส่เครื่องครบแล้วเนาะค่ะ เดี๋ยวสิไปล้างเนื้อไก่ด้วยบัดทีนี้ ใหญ่ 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 ย้ายกล้อง ย้ายกล้อง ล้างเนื้อไก่กับไก่สวีเดนเนาะค่ะ มันถูกดีเนาะ ไก่สวีเดนตัวละ 2 ยูโร 50 เซนต์ แต่อยู่ฟินแลนด์นี่ตกตัวหนึ่ง 5 บาท เอ้ย 5 ยูโร 50 เซนต์ ประมาณนี้แหละ ฟินแลนด์ของสิแพงกว่าสวีเดน
Niin. Sehän onnistuu jo nyt. Te omistatte Clearwood Consulting Oy:stä puolet.
Joo, mutta väärinkäsityksistä vastaa Kristiina yksin, kun äsken
เบิ่งแค่ว่าไก่มันมีขนบ่ เฮาก็ดึงขนมันออกนะคะพี่น้อง
Sovittuna.
บ่ต้องถ่าให้น้ำแข็งมันละลายดอก เพราะว่าเฮาใส่ลงหม้อต้มไปมันก็ละลายเอง เฮาแค่ล้าง
70 000 euroa.
ว่ามันสะอาดหรือเปล่าแค่นั้นเอง
No mihin te tarvitsette niitä kaksi?
ไก่เหนียวบ้านเขานี่ ขนขาวๆมันสิหลาย เพราะว่า
15 000 euroa.
เขาเฮ็ดไก่เขาบ่ได้เอาไปลนคือบ้านเฮาเนาะ บ้านเฮาลนไฟแล้ว มันบ่มีไก่ มันบ่มีไก่ มันบ่มีขน ลนไฟแล้วมันบ่มีขน
5000 euroa.
ข่อยเมื่อยเว้าพี่น้อง ข่อยไปเฮ็ดอันคลิปสดอยู่อันเฟซบุ๊กข่อย ข่อยเว้าเป็นชั่วโมงเลย <laughs> เมื่อยเว้าเด้บาดนี้ เพลินน่ะ เว้าไปเพื่อนก็คอมเมนต์มาคุยนำน่ะ ข่อยก็เลยเพลินม่วนไปเลย ถามมาก็ตอบไปเนาะค่ะ เว้าจนเพลินเป็นชั่วโมงเลยแหม อย่าลืมแช่น้ำเกลือ ล้างน้ำเกลือนะคะ บ่ว่าแต่อิหยังก็ตามเนาะค่ะ เฮาล้าง ใส่น้ำเกลือล้าง อันนี้ก็น้ำเกลือเนาะ ค่อยใส่น้ำเกลือ ก็แค่นี้แหละพี่น้อง ถึงคน จำได้เนาะค่ะ เครื่องปรุงที่ข่อยใส่ไปว่างหั้นน่ะ ไก่ที่ข่อยกินน่ะ ไก่ต้มน้ำปลาพี่น้อง ผู้ใดได้เบิ่งก็สิฮู้เนาะค่ะ ว่าข่อยหมายความถึงไก่อีหยังนะคะ ผู้ใดบ่ทันไปเบิ่งก็เข้าไปเบิ่งเนาะค่ะ เขียนอิสานในต่างแดนไก่ต้มน้ำปลามันก็ขึ้นแล้ว แค่นี้แหละพี่น้อง
Teresa Makkonen. Tapio Mikkonen, me puhuttiin aiemmin puhelimessa. Oli puhetta siitä sähköremontista.
นี่นะคะเพื่อนๆ มาเบิ่งกัน เดี๋ยว นี่เนาะจ้ะ เห็นบ่คะ เฮาก็ใส่ไปจั่งซี้แหละ เดี๋ยวเฮาก็เอาไปตั้งน้ำต้มนะคะ เบิ่งเครื่องปรุงด้วยจ้ะ เห็นเนาะค่ะพี่น้องเนาะ จ้ะ เฮาใส่เครื่องปรุงใส่อิหยังให้มันเรียบร้อยเนาะค่ะพี่น้อง แล้วเฮาจั่งมาค้างหม้อ ค้างหม้อแล้วเปิดไฟ ใส่เครื่องใส่หยังเรียบร้อยแล้ว เปิดไฟ ครั้งแรกเฮาเปิดไฟแฮงเนาะค่ะ พอน้ำเริ่มเดือดเฮาลดไฟลง แล้วเฮาค่อยๆ เคี่ยวมันไปเรื่อยๆ เนื้อมันสิเปื่อยแซ่บ ต้องใจเย็นๆ ต้มน้ำต้มไก่เนี่ย ก็แค่นี้แหละค่ะพี่น้อง เอามาบอกกันซื่อๆ ว่าไก่ต้มน้ำปลาของข่อยมันเฮ็ดแบบใดเนาะค่ะ อันนี้ก็คือสูตรข่อยนะคะ สูตรผู้ใดเฮ็ดแบบใดก็ คันอยากลองเบิ่งสูตรของข่อยก็ลองมาเฮ็ดเบิ่งเด้อค่ะ โอเค ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะ บ๊ายบาย